สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกธรรมะกันวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันนี่สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการภาวนา คือเรื่องอินทรีย์ 5 หรือพลังทางจิต 5 อย่างที่เหมือนเป็นหัวใจของการฝึกจิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพกันนะคะ อย่างหลวงปู่ประโมท ปาโมชโช แล้วก็มีบทวิเคราะห์ดีๆ จากช่องกัลยาณมิตรของเธอด้วยที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า ทำไมการปรับสมดุลพลัง 5 อย่างนี้ มันสำคัญนักสำหรับความก้าวหน้าในทางธรรม
ครับ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจอินทรีย์ 5 แต่ละตัวคืออะไรทำไมต้องสมดุล แล้วมันไปเกี่ยวกับการบรรลุธรรมได้ยังไง เราจะดึงประเด็นเด่นๆ ข้อคิดสำคัญๆ มาคุยกันให้เคลียร์ที่สุดนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรกเลยนะคะ อินทรีย์ 5 ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ จากที่หลวงปู่ประโมทท่านสอนไว้ มี 5 ตัวคือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ แล้วก็ปัญญา ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ หลวงปู่ท่านเริ่มที่ศรัทธาเลยนะครับ คือความเชื่อมั่น ต้องเชื่อก่อนว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยดีจริงนำออกจากทุกข์ได้จริง ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยการปฏิบัติมันก็ไม่เกิด พอมั่นใจแล้ว วิริยะคือความเพียร ความขยัน มันถึงจะตามมา
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเชื่อแล้วก็ต้องขยันลงมือทำ แล้วก็ต้องมีสติควบคู่ไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
คือรู้ตัวรู้กายรู้ใจเราตลอด ซึ่งสติเนี่ยจะช่วยให้เราพัฒนาสมาธิหรือความตั้งมั่นของจิตให้มันค่อยๆดีขึ้น
ใช่ครับ พอจิตมีสมาธิตั้งมั่น บวกกับมีสติรู้ตัวอยู่เรื่อยๆนะครับ ปัญญาก็จะเกิด คือความเข้าใจตามจริงนะครับ เห็นเลยว่าทุกอย่างที่สติไปรู้เนี่ย ทั้งกายทั้งใจมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน บังคับได้หรือที่เรียกว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือหลวงปู่ท่านย้ำมากว่า 5 ตัวนี้ต้องสมดุล เหมือนเครื่องยนต์เลย ถ้ามีตัวไหนแรงไปอ่อนไปการปฏิบัติมันก็จะติดขัดไม่ไปไหน
ครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ ไอ้ความไม่สมดุลนี่แหละ ตัวปัญหาเลย ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าศรัทธาแรงกล้ามาก แต่ปัญญามันตามไม่ทันเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นคนงมงายไปได้ง่าย ๆเลย เชื่อเรื่องแปลกๆ นอกคำสอน อย่างที่หลวงปู่ท่านยกตัวอย่าง คนอยากรวยไปหวังพึ่งวัตถุมงคลนะครับ ท่านบอกว่ามันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์หรอก อันนั้นมันเอาความโลภมาล่อ
ใช่ใช่ตัวอย่างนี้ชัดมากเลยค่ะ หลวงปู่ท่านชี้ให้ใช้ปัญญาคิด ว่าแค่จุดธูปขอพร มันจะรวยได้ยังไง ท่านสอนให้ใช้เหตุผล อยากรวยก็ต้องขยันทำมาหากิน รู้จักเก็บออม ใช้จ่ายพอดี คบเพื่อนดีๆ นี่คือการใช้โยนิโสมนสิการ หรือการคิดให้ถูกทางนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ในทางกลับกันนะ ถ้าปัญญามันจัดจ้านไปหน่อย คิดเก่งพิจารณาเก่งมาก แต่ดันขาดศรัทธา ขาดความนอบน้อม ก็อาจจะกลายเป็นคน ที่หลวงปู่เรียกว่าเซลล์จัดนะครับ อีโก้สูง เชื่อแต่ความคิดตัวเองไม่ฟังใคร แบบนี้กิเลสมันไม่ลดนะ มันยิ่งเพิ่มความยึดมั่นถือมั่นเข้าไปอีก
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วอีกคู่ล่ะคะ วิริยะกับสมาธิ
ครับ ถ้าวิริยะคือความขยัน มันมากไป เพี้ยนตลอดเวลา จิตมันก็ฟุ้งไม่สงบ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ากลับกันไปเน้นทำสมาธิมากไป นั่งนิ่งๆ สบายๆ จนติดสุขในความสงบนั้น ก็อาจจะกลายเป็นคนเฉื่อยชา ขี้เกียจ ไม่อยากไปต่อ ขี้เกียจเจริญปัญญา ซึ่งหลวงปู่ก็ชี้ว่าการติดสุขในสมาธิมันก็ยังเป็นกิเลสอยู่นะครับ คือความพอใจ ราคะ หรือความหลงโมหะในความสงบนั้น
โห มีหลายแง่มุมเลยนะคะ แล้วทีนี้อะไรจะเป็นตัวช่วยให้มันสมดุลล่ะคะ
ตัวช่วยสำคัญเลยคือสติครับผม หลวงปู่ท่านเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะ ท่านบอกว่าสติมันอยู่ตรงกลางพอดีเลยศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ตัวที่ 3 จาก 5 สติเลยทำหน้าที่เหมือน ผู้จัดการ หรือตัวคอยดูคอยเช็คว่าตัวอื่นๆ มันทำงานประสานกันดีไหม มีอะไรขาดเกินเกินหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีสติเป็นเซ็นเซอร์คอยตรวจจับตลอดเวลาว่า ตอนนี้เราเริ่มจะเชื่ออะไรแปลกๆศรัทธาเกินหรือเปล่านะ หรือความขยันวิริยะมันทำให้ใจวุ่นวายไปแล้ว หรือว่าเรากำลังเพลินๆกับความสงบสมาธิจนไม่อยากทำอะไรต่อ หรือว่าเอ๊ะ ความรู้ความเข้าใจปัญญาที่มีมันทำให้เราอีโก้สูงขึ้นหรือเปล่า สติจะเป็นตัวรู้ทันเลย
ใช่ครับ รู้ทันแล้วก็ส่งสัญญาณเตือน
แล้วพอรู้แล้วว่าไม่สมดุลแล้วนะ จะปรับยังไงดีคะ หลวงปู่ท่านแนะนำว่าไม่ใช่ให้ไปกดตัวที่แรงอยู่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ หลักการคือให้ไปเพิ่มกำลังของตัวที่มันอ่อน ให้มันเท่าๆกัน สมดุลกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมาก
ใช่ครับ อย่างเช่นถ้าเพียร วิริยะมากจนฟุ้งซ่าน ก็ไม่ใช่ให้เลิกเพียรนะ แต่ให้หันมาทำความสงบ คือเพิ่มกำลังสมาธิให้มากขึ้น เพื่อดึงจิตให้กลับมาตั้งมั่น
ค่ะ
หรือถ้ากลับกันทำสมาธิมากไปจนเฉื่อยเฉอยติดสุข ไม่อยากคิดพิจารณาอะไร วิริยะมันหย่อน ก็ไม่ใช่ให้เลิกทำสมาธิ แต่ต้องไปกระตุ้นวิริยะให้กลับมา คือขยันสังเกตสภาวะกายใจให้มากขึ้น
หลวงปู่ท่านเคยเล่าประสบการณ์ตรงของท่านเองด้วยใช่ไหมคะที่ว่าท่านเคยติดอยู่ในความว่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ท่านเล่าว่าเคยเจริญปัญญามากไปเห็นกิเลสดับดับดับจนรู้สึก ไม่ต้องทำสมาธิก็ได้มั้ง จิตมันก็เลยไปติดนิ่งๆ ว่างๆ อยู่เป็นปีเลย รู้สึกดีนะ ไม่มีกิเลสกวนใจ แต่มันไม่ก้าวหน้า
เหมือนจะดีแต่ไม่ไปไหนต่อ
ครับ จนหลวงตามหาบัวพระอาจารย์ท่านชี้เลยว่า สมาธิยังไม่พอกำลังจิตยังไม่พอ ท่านก็เลยกลับมาทำอานาปานสติทำกรรมฐานที่ถนัด จนจิตมันรวมตั้งมั่นได้จริง ๆ แล้วปัญญามันก็กลับมาคมกริบเลยทำงานได้เต็มที่อีกครั้ง ท่านบอกว่านี่แหละคือการปรับสมดุล เพื่อป้องกันวิปัสสนุปกิเลส
วิปัสสนูปกิเลส คำนี้หมายถึงอะไรคะ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมคะ
ครับ วิปัสสนุปกิเลสก็คือเหมือนอุปสรรค หรือความคลาดเคลื่อนที่มันเกิดขึ้นตอนเจริญปัญญานะครับ เช่น ไปติดในแสงสว่าง โอภาสหรืออย่างกรณีหลวงปู่คือติดในความว่าง พวกนักปฏิบัติโดยเฉพาะสายดูจิตอาจจะเจอได้ครับ วิธีแก้ก็คือ พอรู้ตัวว่า เอ๊ะ ปัญญามันนำหน้าสมาธิไปแล้ว ก็แค่กลับมาเติมกำลังสมาธิ ไม่ใช่ทิ้งปัญญานะครับ เหมือนพักไว้ก่อนเพราะจิตมีกำลังตั้งมั่นดีแล้ว ค่อยกลับไปใช้ปัญญาต่อ คราวนี้ปัญญามันจะคมเหมือนมีดที่ลับดีแล้ว พร้อมใช้งานจริง ๆ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าเรื่องสมดุลอินทรีย์ 5นี่ มันส่งผลต่อเส้นทางจริงๆเลยนะคะ
จริง ๆ เลยครับ ซึ่ง ในช่องกัลยาณมิตรของเธอ เขาก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะ เขาเชื่อมโยงเรื่องความแก่กล้า ความสมดุลของอินทรีย์5เนี่ย กับลักษณะของผู้ที่บรรลุธรรมขั้นต้น หรือที่เรียกว่าโสดาบันด้วยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ หมายความว่าความสมดุลของอินทรีย์ 5มีผลต่อลักษณะการเป็นโสดาบันด้วยเหรอคะ เขาอธิบายว่ายังไงบ้างคะ
ครับ เขาอธิบายโดยยกตัวอย่างโสดาบัน3ประเภท ที่ชื่อเรียกต่างกันไป เอกพีชี โกลังโกละ สัตตะขัตตุปรมะ ซึ่งมันสะท้อนความต่างในเส้นทางหรือประสบการณ์ที่เจอที่มันต่างกัน เพราะระดับความแก่กล้าความสมดุลของอินทรีย์5เนี่ยแหละครับ แต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่ว่าใครดีกว่าใครนะ แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่าระดับความสมดุลมันส่งผลต่อรูปแบบการปฏิบัติและประสบการณ์ยังไง
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าต่างกันยังไง
อย่างเช่น บางท่านเอกพีชี อาจจะเจอทุกข์หนักมากๆ ทุกข์ทางกายที่มันบีบคั้นสุดๆ จนทำให้ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเลย ยอมตายถ้าไม่ได้ธรรมะ เส้นทางของท่านอาจจะเห็นขั้นตอนต่างๆ ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
หรือบางท่านโกลังโกละอาจเจอทุกข์ทางใจที่บีบคั้นมาก จนต้องเร่งใช้ปัญญาดับทุกข์เอาเอง การบรรลุอาจจะเร็ว แส่วนอีกประเภท สัตตคตุปรมะ อินทรีย์อาจจะอ่อนกว่า แต่ก็พอที่จะบรรลุได้ อาจจะต้องอาศัยครูบาอาจารย์ช่วยนำทาง ชี้แนะมากกว่า
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ไม่ว่าเส้นทางจะต่างกันยังไง สุดท้ายแล้ว โสดาบันทุกคนก็ต้องเห็นความจริงเดียวกัน คือเห็นอริยสัจสี่แล้วก็ละกิเลสเบื้องต้น หรือสังโยชน์3ข้อแรกได้เหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สังโยชน์3ข้อที่พระโสดาบันละได้ คือ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ากายใจนี้เป็นตัวเรา 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย และ 3. ศีลภวตปรามาสคือความยึดมั่นในข้อปฏิบัติแบบผิดๆงมงาย ในแหล่งข้อมูลนั้น เขาก็อธิบายกลไกไว้นะครับว่า การเจริญปัญญาจนเห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตาเนี่ย มันจะทำลายสักกายทิฏฐิ แล้วการที่จิตเข้าถึงความดับสนิทนิโรธ มันจะทำให้สิ้นสงสัยไปเลย ละวิจิกิจฉาได้ ส่วนการทบทวนหนทางปฏิบัติที่ถูกหลังออกจากสภาวะนั้น ก็จะละศีลพัตตปรามาสได้ครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจความสำคัญของการปรับสมดุลแล้ว กลับมาสู่ภาคปฏิบัติในชีวิตประจำวันกันบ้างค่ะ เราจะสร้างและรักษาความสมดุลนี้ได้ยังไงบ้างคะหลวงปู่ประโมทท่านเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
หลวงปู่ท่านเน้นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากๆครับ แต่คนมักมองข้าม คือความอดทนกับความสม่ำเสมอ ท่านบอกว่าจุดอ่อนของฆราวาสส่วนใหญ่เลยคือทำทำหยุดหยุดไม่ต่อเนื่องกำลังสมาธิมันเลยไม่พอ ต้องอดทนทำไปเรื่อยๆครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าอ้างว่าขอเคลียร์งานก่อน ขอดูซีรีส์ให้จบก่อนอะไรแบบนี้
จริงค่ะ เรื่องความสม่ำเสมอนี่สำคัญสุดๆเลย แล้วมีอะไรช่วยกระตุ้นอีกไหมคะ
การระลึกถึงความตายครับ หรือมรณานุสติ อันนี้หลวงปู่แนะนำเลย การเตือนตัวเองบ่อยๆว่าเราอาจตายเมื่อไหร่ก็ได้ มันช่วยให้เราไม่ประมาท ไม่ขี้เกียจภาวนา แล้วท่านก็บอกว่าเริ่มปฏิบัติแต่เนิ่นๆ ตอนอายุยังน้อย ร่างกายยังไหวเนี่ยดีที่สุดครับ รอตอนแก่มันจะยาก นั่งสมาธิก็ง่วง เดินจงกรมก็เหนื่อย
ค่ะ แล้วการสร้างอินทรีย์แต่ละตัวล่ะคะ มีคำแนะนำไหมคะ อย่างศรัทธาจะสร้างยังไงถ้ายังไม่เห็นผล
ศรัทธาแรก ๆ อาจจะมาจากการใช้เหตุผลพิจารณาคำสอน หรือเห็นตัวอย่างดีๆ จากคนมีศีลธรรม หรือเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ แต่ศรัทธาที่มันจะมั่นคงจริง ๆ นะครับ เกิดจากการที่เราลงมือปฏิบัติจริงจัง แล้วเริ่มเห็นผลกับตัวเอง เช่น สังเกตเห็นว่า ความทุกข์ในใจเรามันน้อยลงนะ มันเกิดแล้วดับเร็วขึ้นกว่าแต่ก่อน
แล้วสมาธิล่ะคะจำเป็นต้องนั่งสมาธิเป็นรูปแบบไหม
จำเป็นครับ หลวงปู่เน้นเลยว่า การฝึกสมาธิในรูปแบบ เช่น นั่งสมาธิเดินจงกรมต้องทำทุกวัน แม้จะเริ่มจาก 5 นาที แล้วรู้สึก โอ้ยทรมานจังใจจะขาด ก็ต้องอดทนทำไปเรื่อยๆ ความเพียรตรงนี้แหละครับ จะทำให้จิตมันค่อยๆ สงบ แล้วเราจะได้ชิมความสุขแบบที่ไม่ต้องพึ่งอะไรข้างนอกเลย สุขจากความสงบข้างใน หรือสุขที่ไม่มีอามิสนะครับ
ส่วนการพัฒนาปัญญากับสติล่ะคะทำยังไง
มนสิการ คือดูกาย ดูใจที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ไม่ต้องไปทำอะไร แค่รู้เฉยๆ โดยเฉพาะเวลาเราอยู่ไกลครูบาอาจารย์ การสังเกตตัวเอง พิจารณาธรรมด้วยตัวเองเนี่ยสำคัญมาก หลวงปู่ท่านก็เตือนให้ระวังกัลยาณมิตรปลอมด้วยนะครับ ให้ตรวจสอบคำสอนกับพระไตรปิฎกหรือเทียบกับประสบการณ์ภาวนาของเราเองเสมอ ซึ่งกระบวนการพัฒนานี้แหล่งข้อมูลอื่นเขาก็พูดคล้ายๆกันครับ อย่างช่องกัลยาณมิตรของเธอ ก็พูดถึงลำดับจากศรัทธานุสารี คือคนที่เริ่มด้วยศรัทธาจากการพิจารณาเหตุผลก่อน แล้วก็ไปสู่ธรรมานุสารี คือคนที่ลงมือปฏิบัติจริงจัง ภาคเพียรเต็มที่ จนอินทรีย์ห้ามันแก่กล้า มีกำลังพอ เห็นความจริง เห็นไตรลักษณ์ชัดเจน ปัญญามันก็เกิด เห็นแจ้งอริยสัจบรรลุเป็นโสดาบัน
มีเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมคะที่เหมือนเรื่องมีด
ใช่ครับครับ เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนเราอยากตัดไม้แต่ยังไม่มีมีด ยังไม่มีคุณสมบัติโสดาบัน ก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์ ได้คำสอนมา เหมือนไปยืมมีดเก่า พอได้มีดมาก็พิจารณาดูใช้โยนิโสมนสิการ เออ ถึงเก่าแต่ลับดีๆ น่าจะใช้ได้นะ เกิดศรัทธาเป็นศรัทธานุสารี จากนั้นก็ลงมือลับมีดใหญ่เลย ภาคเพียรปฏิบัติเป็นธรรมานุสารี ลับจนคมกริบ อินทรีย์ห้าสมบูรณ์ ทีนี้ก็เอาไปตัดไม้ได้สำเร็จ บรรลุธรรมละสังโยชน์ได้
ฟังมาทั้งหมดนี่สรุปได้เลยนะคะว่า การปรับสมดุลอินทรีย์ 5 คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะ แต่มันคือกลไกหลักหัวใจของการปฏิบัติจริง ๆ ที่ต้องอาศัยการรู้ทันตัวเองตลอดเวลา ผ่านการทำงานของสติ แล้วก็การคิดพิจารณาอย่างถูกวิธี โยนิโสมนสิการ เพื่อปรับแก้ให้การเดินทางนี้มันไปถูกทาง แล้วก็ก้าวหน้าไปได้
ใช่เลยครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า สมดุลของอินทรีย์ 5นี้สำคัญสุดๆ จริง ๆ มันช่วยให้เราไม่ตกหลุม ไม่ว่าจะหลงงมงายเพราะศรัทธาจัด หรือฟุ้งซ่านทะนงตนเพราะปัญญาหรือวิริยะนำหน้าสมาธิ หรือเฉื่อยชาเพราะสมาธินำหน้าวิริยะ และความสมดุลนี่แหละครับ มันก็ไปสัมพันธ์กับลักษณะและระดับความก้าวหน้าในการบรรลุธรรมโดยตรงเลย เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยทุกตัวทำงานด้วยกันพอดี มีศรัทธาเป็นแรงผลัก มีวิริยะเป็นกำลังขับเคลื่อน แล้วก็มีสติคอยกำกับให้สมาธิกับปัญญาทำงานด้วยกันได้ลงตัวนะครับ
ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะคะ ตลอดการคุยกัน เราได้ยินซ้ำๆว่าหัวใจของการบรรลุธรรมขั้นต้น คือการเห็นว่ากายใจนี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา หรืออนัตตาเป็นการละสักกายทิฏฐิ คำถามคือ การที่เราฝึกอินทรีย์ 5ให้สมดุลอยู่เสมอนี่ มันจะช่วยให้เราสัมผัสหรือรู้สึกถึงความจริง เรื่องความไม่มีตัวตนนี้ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างคะ ที่มันนอกเหนือไปจากแค่ความเข้าใจในระดับความคิดหรือแค่ทฤษฎีที่เราจำได้ ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ